ดูเสื้อให้ตัวหนึ่งพี่
นี่เซตฉากมาอย่างดี
ฮาเชบ็อก
Heart Shape Box ได้มา อันนี้ว่าแท้ไหม
โอ้โหพี่สีขนาดนี้
ซื้อมาเท่าไหร่
ตัวเนี้ยเหรอ เอาราคาจริงหรือราคาขาย
ราคาขายเท่าไหร่
<laughs> พี่ให้ผมเท่าไหร่ล่ะ พี่ดูแท้เปล่า
ฮะ
มันเสื้อมันเบอร์
เดี๋ยวไม่เป็นไร คือตัวนี้ผมบอกก่อน อันเนี้ยเพื่อนๆลองดูกันนะ กล้ามาถ่ายใกล้เลย อันไหนแท้อันไหนจริง ผมให้ดูแค่สกรีนตั้งการถ่ายแค่สกรีนเทียบกันนะ ดูออกไหม เนี่ยเพื่อนๆการลองถ่ายหน้าพี่ อันนี้อันไหนของใหญ่
อันนี้ตัวนี้ของผม
เริ่มแยกออกเลยไหมสีออกนะ
ใช่ใช่สี
สองตัวนี้เพื่อนๆลองทายนะครับ ตัวนี้พิมพ์1ตัวนี้พิมพ์2อันไหนแท้อันไหนปลอม หรือแท้ทั้งคู่ หรือปลอม ห้ามโกหกนะ ตัวไหนปลอมนะ หรือว่าแท้ทั้งคู่นะ1 2 3ใหญ่ อันนี้ของใหญ่ปลอม
ใช่
ของใหญ่ปลอม ใหญ่ได้มาเท่าไหร่
ใช่ไหม ตัวเนี้ยซื้อพันเดียว
ไอ้ พันเดียว
ใช่
ไอ้เหี้ยพันเดียวที่ทำได้ขนาดนี้ผมบอกเลยนะ ใส่เดินเมืองนอกคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องวินเทจนะดูไม่ออกนะ ผมอะ ดูรูปเนี่ย ผมถามว่าดูออกไหมมันพอดูออก แต่ว่าไอ้เหี้ยทำดีมาก ชื่นชม <laughs> ชื่นชมเฉยเลย
<laughs> ชื่อชมความปลอมใช่ไหม
ชื่นชมได้ว่าเหี้ยจริงๆ นี่ดูเพื่อนๆดูนะ จุดที่ดูนะคือตรงคอเว้ยเห็นปะ ตรงคอเสื้อเห็นไหมให้ดูนะ นี่ ตรงคอเสื้อ ความหนาของคอเสื้อไอ้เหี้ยนี่มันเล็ก เห็นไหม
ใช่ใช่
เห็นมันเล็กใช่ไหม ส่วนหมอนรองคอส่วนใหญ่น่ะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เว้ย
อ่าฮะ
ใช่ไหมมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างงี้ของแท้จะเป็นอย่างงี้ เห็นไหมหมอนรองคอมันจะแน่นได้มันจะไม่ชัดขนาดนี้ คอทรงคอก็จะไม่กว้างขนาดนี้ดูสิ ตรงเนี้ยมันจะแหลมแหลมเห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหม
ใช่ใช่
ตรงเนี้ย
อืม
เห็นไหมมันต้องขึ้นมาอีกอ่ะใช่ไหมนะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะตะเข็บเนี่ยถามว่าดูได้ไหมก็ใช้ได้นะแต่ถ้าเราพลิกดูจริงๆอ่ะมันไม่ได้เว้ยแต่ไม่ให้ดูเนี่ยดูตะเข็บเวลาเย็บด้านในมันเย็บแบบรุ่นใหม่ใช่ไหม
ครับพี่ อืม
ใหญ่ประมาณนี้เลยอ่ะ
ครับ
ดูนิ้วก้อยผมเทียบนะเห็นไหม เนี่ยมันพลิกไปนี้เห็นไหม นี่เห็นไหม
ครับพี่
มันเหมือนเวลาเราทำไซส์เสื้อจะเป็นอย่างนี้พอดูของแท้นะ
อืม
ดูของแท้ดูหน่อย แต่พี่ให้ดูตะเข็บ นี่ ได้ดำปีเลยเล็กแค่นิดเดียวนี่นิ้วก้อยดูนะเล็กต่างกันไหม
ครับพี่
ต่างกันไหม
อืม
นิดเดียวพลิกไม่ได้เลยเนี่ยเล็กๆเนี่ยได้เดิมนะครับอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ยคือของแท้
อืม
บางทีฝรั่งชอบมาล้อพี่
คือแบบดูแค่สีนี่ไม่ดูแทบไม่รู้เลยนะพี่
ใช้คำว่าดู
ถ้า
รู้ไหม ได้แค่เอ๊ะได้แค่เอ๊ะ
อ่า
เอ๊ะแปลกๆไม่คุ้นตาแต่แม่งดูเก่าๆเหมือน
อ่าอ่า ใช่ใช่ถ้าเฟดอ่ะใช่สีมันเฟด
เพราะมี cracking อะไรนะมีแคคเกอร์ด้วย
ใช่ใช่
<laughs> หิว
<laughs> แคคเกอร์พี่การแคคเกอร์
มี cracking ดู สกรีนเนี่ยไอ้เหี้ยแบบ what the hell แบบ เฮ้ยสกรีนแบบ โอ้โหเหี้ยเนี่ยเหมือนนะครับอ่ะบางคนบอกว่าบางคนแบบเซียนไงเอ้ยดูง่ายๆโอ้โหมันเป็นอย่างเงี้ยแต่คนที่เป็นรุ่นใหม่เขาไม่รู้
เรื่อง อืม
เข้าใจไหมผมเองถ้าดูเป็นรูปอ่ะไม่รู้แต่ถ้าเดินตัวจริงอ่ะรู้เลยเข้าใจใช่ไหม
นี่ ฝรั่งบอกพี่ปลอมอ่ะตัวนี้
ฝรั่งชอบบอกเก๊พอเห็นว่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราอยู่ประเทศไทย
อืม
land of bootleg
อ๋อ
แล้วก็เห็นว่าเรามีเยอะเกินจำนวนเกินไปแต่ก็ไม่ว่าเขาหรอกแต่เราไม่มีของแท้เราไม่มีของแท้เราไม่มีของแท้เอ้ยเราไม่มีของอุ้ยเราไม่มีของแท้โอ้ตายแล้ว
โอเคโอเค ครับ
เรามีแต่ของแท้เราไม่มีของปลอมโอ้ตายแล้วเนี่ย
แกง แกงตัวเองซะงั้น
มีเยอะแยะไปหมดเลยนะอย่างเงี้ยสภาพดีหน่อยก็จะเทียบดูอ่ะนี่กัน
ถ้าแต่สภาพดีนี่สภาพแบบดูออกง่ายเลยนะถ้าสภาพ
โอ้โหเฮ้ยนี่ดูปลอมนี่ดูแท้ <laughs> บอกตรงอันนี้ดูเป็นของปลอมนี่ดูเป็นของแท้
ใช่
นะครับเพื่อนๆก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยเป็นเกร็ดความรู้นี้น้องใหญ่นะขอบคุณใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่จริงๆรู้อยู่แล้วแหละทำท่าไปอย่างนั้นแหละถ่ายน้องใหญ่ดู
สวัสดีครับพี่ <laughs>
นะใหญ่ก็คือเอามาให้ดู
เอามาให้ดูเฉยๆ
ใหญ่บอกว่า อ่ะเอามาให้เพื่อนๆคนอื่นเขาได้ดูบ้าง
เห็นสีมันเหมือนดี
นะเพราะว่าเราอ่ะมีโอกาสนะอันนี้เป็นความรู้นะ
ใช่
ผมไม่ซื้อของปลอมอยู่แล้วมันไม่มีโอกาสได้เจอไงวันนี้น้องเอามาให้ดูนะต้องขอบคุณใหญ่มากเลย
ครับขอบคุณครับพี่
นะครับน้องขาประจำ
ครับ
ประที่ผิวผ่องอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่เล่นกล่องสุ่มประจำ
<laughs> ครับพี่
เกลือตลอด
<laughs> เกลือ
อะไรก็ได้หาได้หัวอยู่
ไม่เป็นไร หัวก็มีแหมปนๆกันไป
นี่อ่ะขอบคุณครับวันนี้รับฮัตเชฟกลับบ้านนะครับ
ครับครับพี่ขอบคุณครับ
รับฮัตเชฟก็ปรบมือนะ
เดี๋ยวซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน <laughs> เอ่
รอบหน้า super VIP นะขายของเดี๋ยวนี้เลย
อ
6,599 ติดจองมา12 กล่องแล้ว ไวจัดเลยนี่จองยัง
จองแล้วพี่จองแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยนะไม่ผ่านนะ
จองตั้งแต่เมื่อวาน
นิดนึงโฆษณาให้หน่อยทำไมถึงเล่นอย่างเงี้ย ทำไมถึงเล่นกล่องสุ่ม
พี่ คนเล่นเขารู้กันนะพี่
คนเล่นเขารู้กันใช่ไหมมันคุ้มใช่ไหม
ใช่ ใช่
เล่นตลอดเลยนะเว้ยทุกรอบต่อรอบต่อรอบต่อรอบคนเล่นเขารู้กันมันใช้อัตราส่วนคุ้มมันคุ้มกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มันคุ้ม ในหางไปก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะแต่เวลาหัวแม่งกำไรเป็นหมื่นใช่ไหม
ใช่ ใช่
หางขาดทุนอ่ะพูดเนี่ย1,000 2,000
ใช่
กำไรเท่าไหร่ 20,000 10,000ถ้าเป็น Heart Shape Box ก็ท่วมเลย
ใช่ เล่น สมมติขาดทุนมาสามรอบนะพี่ โดนได้กำไรรอบเดียวคือคืนทุนหมดเลยนะที่เคยเล่นมาใช่
ใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยขาดทุนแบบยับยับอยู่แล้วเพราะเราเล่น
ใช่
2-3 กล่องเนี้ย
ใช่ใช่
มันก็จะเฉลี่ยเท่าทุนเท่าทุนเท่าทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ฝากด้วยนะกล่องสุ่ม
ใช่ ใช่โอเค
รอบหน้ามี Heart Shape Box ด้วย
แต่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้นะ
ไม่ใช่ตัวนี้นะใส่ของแท้นะใส่ของแท้นะ
<laughs> ถ้าแต่ตัวนี้มันเป็นเรื่องเลยนะพี่
เละเลยนะเสียชื่อหมดเลยอ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ
<laughs> สวัสดีครับ